ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ วันนี้หญิงจะมาทำกับข้าวค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่สั่งข้าวผัดนะคะ
ก็ผัดหมูจิ้นหลัง
ค่ะ คุณแม่สั่งข้าวผัดหมูนะคะ คุณแม่จะรอคุณแม่รอคอยตรงนี้นะคะ
คุณแม่นอนรอ
ค่ะ อ่า ข้าวผัดหมู ถ้าได้แล้วมาเสิร์ฟตรงนี้นะคะ
เราเลี้ยงเราเลี้ยงขอปิดหน่อย
ช้อนกับส้อมล่ะคะ ทานยังไง ช้อนกับส้อม หนูยิ้ม แม่รอคอยนะคะ
อันนี้คือมีด
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อร่อยมากเลยค่ะ
ข้าวผัด
เก็บจานด้วยค่ะ เก็บไว้ที่เดิมนะคะ
แม่ ถึงได้เอาอะไรไปด้วย โอ้ย เรียน คุณแม่หนิมได้ไข่ข้าวผัด หมู
หนูแย้มคะ คุณแม่ขอสลัดนะคะ สลัดหนึ่งที่ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่หนิมได้ไข่เอาสลัดหมูปิ้ง
ค่ะ
ครั้งแรก แล้วใส่น้ำอุ่นลงไป ไข่มะนาว
ค่ะ
คุณแม่ไข่ไก่ ข้าวผัดหมูปิ้ง มาแล้วค่ะ
เอาน้ำอุ่นมาแล้วค่ะ
กินตรงนี้ เดี๋ยวใครจะ แม่ทานหนูด้วย
อ๋อ มาแล้วเหรอคะ
แม่ ค่ะ
เอา เอาจาน เอาจาน เอา อันนี้ค่ะ เอาของไป เอาของใส่ก่อนแล้วถึงจะมาอบนะคะ
แม่นะ สองสองทำนี้ แม่ขอ
แย้มรอคอยค่ะ กด กดด้วย ค่ะ เมนูอะไรคะ
อาหารผัดกับมะนาว
อ๋อ อร่อยมากเลยค่ะ
เปรี้ยวไหม
ค่ะ เปรี้ยวนิดหน่อย
แม่เดี๋ยวยังไม่ปิดร้านเลย
จานชามดูสิ จานชามเยอะมากเลย
แม่หนิล้างจานแล้ว
ล้างด้วยนะคะ
ล้างแล้วกดออกมา
มั่งๆนะ ค่อยโบดิ มันเป็นกล่องๆอ่ะ
ล้างจานจานเยอะมันฉกกระปุดแล้ว
ค่ะ
อะไร
มะนาว
มะนาวเหรอคะ น้ำมะนาวเหรอคะ
ใช่
ให้คุณพ่อเหรอ โอ้ น้ำมะนาว กี่บาทคะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งบาทห้าร้อยห้าสิบ
ออกให้หมดเลย ยิ้มออกให้หมดเลยนะ ยิ้มเอาตัวใส่ ไม่ได้ ใช่ ทำไมนี้ไม่อยู่ อันนี้
อร่อยจังเลยค่ะ อันนี้นะคะ
น้ำจืด
อะไรนะ
น้ำจืด
น้ำจูซเหรอคะ
ใช่
ไม่มีอะไรเลย น้ำอะไรอะคะ
น้ำจืด ผัก ผัก
ผักอะไรคะ ผัดผักรวมอย่างเงี้ยค่ะ
ผักผักเหลือม
แม่ค้าทำเลยค่ะเชฟ
ตอนนี้แม่ค้าตัดมะนาวอยู่นะ
แม่ค้าบอก บอกสิว่าเมา
มาแล้ว ตอนตอนแล้วไงหนูเย้ม เดี๋ยวล้างตาแล้วไง
หนูแย้มเขาบอกให้ใส่จานมาเสิร์ฟหรือเปล่าคะลูก
ใช่
อ่า ไปใส่จานนะคะ
ปิดร้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ